สวัสดีค่ะ พบกับออฟอีกแล้วนะคะ ชีวิตติดเอง by ออฟนะคะ ห่างหายไปนานเลยค่ะเอ่อจริงๆก็ไม่ได้ไปไหนทำอะไรไกลอะนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ เรื่อง Covid-19 นะคะ ก็ทำให้ออฟเนี่ยไปโฟกัสกับเรื่องงานอื่นเยอะไปนิดนึงอะนะคะ ซึ่งเอ่อสมาธิในการที่จะทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไม่มีเลยเอ่อจริงๆวันนี้นะคะก็อยากจะเอ่อเสริมนิดนึงนะคะ การพูดอวยพรที่เหมาะกับสถานการณ์นี้มากเลยนะคะ ในตอนนี้เช่นนะคะ stay safe and healthy โอเคหรือจะบอกว่า be safe and healthy be protected from virus ก็ได้นะคะ โอเคคำว่า protect นะคะ ฉันใส่หน้ากากออกจากบ้านเพื่อป้องกันไวรัสใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยก็จะพูดผิดบอกว่า I wear a mask to protect the virus ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า protect เนี่ยนะคะ มันแปลว่า ปกป้อง ถ้าประโยคนี้เราบอกว่า I wear a mask to protect the virus มันแปลว่าเราใส่หน้ากากเพื่อที่จะปกป้องไอตัวไวรัส ซึ่งมันไม่ใช่นะคะคำว่า protect เนี่ยแปลว่าปกป้องเราต้องปกป้องตัวเราเองคำว่า protect ไม่ได้แปลว่าป้องกันนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้คำว่า protect ในประโยคนี้นะคะ เราจะพูดได้ว่า I wear a mask to protect myself from the virus อย่างนี้นะคะถึงจะถูกต้อง ทีนี้เราถามว่าแล้วถ้าเราจะใช้คำว่าป้องกันล่ะ เราใช้คำว่าอะไรได้บ้างนะคะคำนั้นก็คือคำว่า prevent โอเค ในประโยคเดิมนะคะ ใช้คำว่า prevent ซึ่งแปลว่าป้องกันจริงๆเลยนะคะอ่ะประโยคนั้นก็คือ I wear a mask to prevent the COVID nineteen transmission นะคะคำแปลก็คือฉันเนี่ยสวมใส่หน้ากากเพื่อที่จะป้องกันจากการรับเชื้อของไวรัสนะคะ โอเคค่ะ point ของออฟก็คือมีแค่นี้แหละที่ออฟทำคลิปนี้นะคะ protect ปกป้อง prevent ป้องกัน โอเคนะคะ